เอาล่ะแต่โอ้ยไม่ได้
วันนี้วันที่ 5 นะฮะ 5 เดือนอะไรเนี่ย เดือนมิถุนาใช่ไหมกรกฎา มาแล้วฮะ อันนี้ผู้มาจากแดนไกล <laughs> พร้อมลูกชายโอเว่นนะฮะ
ใช่ ลูกชายโอเว่น
นะเดี๋ยวไปเจอกับเพื่อนๆข้างบน
He's going to make a movie.
นี่มาแล้วมาแล้ว บอสใหญ่พัชริน
ไม่ตื่นเต้นเลยมาคนแรกเว้ย
<laughs> บอสใหญ่บอสใหญ่บอสใหญ่
โอเว่นนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าเลงหน่อยค่ะหล่อมากโอ้มีสิวเขาเลยบอกเขากุ้มใจมาก นี่ป้าลิงเขาเคยเป็นพยาบาล She's a nurse, so she know what to put in there.
Graduated.
Yes.
That's so sad. So sad.
So she's my friend. She's a in the class.
Your friend that you haven't seen 60 years.
No.
No.
50 maybe 50.
50 years. ตายแน่
ตายแน่
แม่ดิฉันไป พี่หนานะเหมือน She had the same hair, same height, same everything.
โอ้โห
บุคคลที่ห่าง
ใช่บุคคลหายสับสูญ
พี่นากับตุ๊กไม่เคยเจอกันเกาะ
ตุ๊กต้องบอกเพื่อนคนให้อภัยแล้วกลับ
ไม่อะไรเข้าสู่วงการได้เออแล้วพี่นา
แล้วที่มา
และอีกหนึ่งคนกัญญา
ชนะศึก
ใช่ ตอนที่เราไปชนะศึกมาขอก่อนนะ
ไอ้เจ้านี่ ก่อน ไปพี่นาไม่
เราให้ไป
วันนี้จะกลับมาร่วมงานแล้ว อะไรนะเดี๋ยวก่อนนี่เกษียณอะไรนะของตังยา ไม่ต้องรอเกษียณ ไม่ต้องรอเกษียณเจอเพื่อนไม่ต้องโอเค
เขาบอกว่าเขามีความภาษาอังกฤษเขาเขียน U
ใช่เราไม่ค่อยอยากเราไม่ค่อยอยากเราอยากจะรู้แบบว่าชีวประวัติเขามากกว่าว่าเขาไปเป็นยังไง
ทำไมนะ
เราอยากจะรู้ เราอยากจะรู้ของจันทิมามากกว่า
ทำไม
เพราะว่าสมชายมันก็ธรรมดาแล้วอยากรู้เนี่ยแบบว่ายังไงเราไม่ยังไง
มีสุ่มให้ด้วยเนาะ อ้าวมีสุ่มให้ด้วย
คุณนายนี่เขาสวยขึ้นมาก
ใช่
เขาจะไปอเมริกา
ไปอเมริกา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาขอกอดเลยก็ไม่กอดไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยไปกอดกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอแต่ในเฟซ
เออใช่ เราก็ไปหาน้องๆจะมีนั่ง
เดี๋ยว กอดใหม่กอดใหม่กอดใหม่
อื้อหือ
กอดใหม่กอดใหม่โอ้โห มัน
ต้องแงนมองอะแก
ตัวสูงอ่ะไป
แก รับแขกหน่อยเร็ว
นี่
Cannabis เป็น medium roast ด้วย cannabis เอาไหม แพงชิบหาย
ก็นั่นสิ
แต่มันกัญชาเลยนะ
ไม่เอาไม่เอาพ่อแพ้กัญชา ใจเต้น
ได้
ทักทายโอเว่นหน่อย
ขนมนั้นอร่อยมากว่ะแค่ของไทยโอเคต้องกินแล้วขนมที่หลังหรือว่ากินพร้อมกันเลย
Hello. Do you พูดภาษาอังกฤษไหม นิดหน่อย Yes. Yeah. Oh, pretty cool.
For the affair and then you go back to work.
ไม่ใช่ I fly here for 2 more weeks. I go home.
2 more weeks.
I go home the 18th.
Oh, you still have plenty of time to like practice Thai. I would like no.
เอามากกว่า ของเจ๊
แสดงว่าเงินกบขมันก็เขียนได้เยอะอยู่ เป็นล้าน
2005.
ติ๊กวีนารู้จักไหม
Great year.
แม่เสียแม่เสีย
ไม่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะไอ้ชื่อนั่นนี่ชายอยู่นี่ ได้จำนี้ได้เปล่าสบายดี
Hello
สบายดีนะคิดถึงคิดถึงทำไมไม่มาทำไมไม่มาหาเพื่อน
เคยแต่งงานแต่ว่า แฟนเขาตายไป
อ่ะนี่อ่ะเขาไหว
รอ
เล็ก
มาเดินน่าจะมาจะได้ไปสวนอินทผลัมฉัน
เอออ่ะไก่ไก่
เล็กอ้าว เล็กรถด้วยสวัสดีค่ะเจ้าภาพ
นู่นหัวหน้าหัวหน้าเอาวันนี้หัวหน้าใช่ไหม
ได้
เฮ้ยไม่บอกดิให้มันถ่ายให้มันถ่ายดิมันถ่ายไม่ถูกหรอก
เอาอะไรมาเอาอะไรครับ
เอาแม่ น้ำของโอเว่นเอาไปได้แต่เขาก็แบบ ก็เดาๆเอานะ
แล้วเนาะ ไปไปไป
ไปไปไปแล้วคนนี้อ่ะคนนี้อ่ะสีแดงเสื้อสีแดง เดี๋ยวนะ
จำไม่ได้
เราเจอกันประจำเพื่อนเล็กเจอกันประจำ
เอาจำได้
ทายซิว่าเรา
ประธานรุ่นเลยเหรอเนี่ย คนนี้ใครเนี่ย ตุ๊กตุ๊กจำตุ๊กได้จำไก่ไม่ได้
จำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้แล้วก็คนนั้นน่ะ ไก่จำได้ ใช่ใช่แล้วคนเสื้อสีเหลือง เสื้อสีเหลืองเอาคุณครูสวัสดีค่ะ
ใครอ่ะ
ที่รัก
ที่รักที่รัก
ที่รักที่รัก แล้วคนนี้ ก็อยู่ วาลีจำได้จำได้แล้วคนนี้ล่ะคะ
เห็นแหละแต่ว่าไม่ได้แบบ
ว่านี้เหรอ
อ่ะแล้วคุณชูรู้จัก
โอเคโอเคเฉยๆแต่จำชื่อไม่ได้
อะไรนะ
หมอกิติหมอกิติ
อ๋อได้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 
ไป
ไม่เรามีหลายแฟน
เฮ้ยเธอ ใคร
แล้วกินยาแต่งงานยัง
มีลูกสามคน
ไม่เก่งมากเธอเป็นแฟนฉันจริง เขาบอกว่าฉันใช่ไหม จำชื่อและนามสกุลได้ อันนี้เธอเป็นแฟนฉันจริง โอเคเฮ้ยสบายดีสบายดี
อยากให้เพื่อนเลย
คิดถึงคิดถึงคิดถึงมาก โอเคมาเพื่อน เฮ้ยมาเดี๋ยวไว้นัดกิน
ทำไมล่ะ
มีลูก เฮ้ยเธอยุ่งอยู่หรือเปล่าวะ ตรวจอยู่ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าลงไปภูเก็ตจะไปหาเนอะ
Are you like pro CS player?
พี่ติ๋มกำลังปวดใช่อยู่ใช่กำลังมา
อ่า
แต่ว่าคนไทยชอบไปแบบว่า เฮ้ย
เอาไหม
แหมฉันนึกว่าเธออยู่ไกล
แอบส่องนะแอบส่องในไลน์ว่าเขาไปร้านไหนกันแล้วก็แอบมา
มาตั้งนานแล้วไปจอดอยู่ร้านนู้น ไปเดินอยู่นู้น
ร้านนู้นใช่ไหม อันนี้ลงร้านนู้นเหมือนกัน มาเสริมหัวโต๊ะสมชาย นั่งเลยชาย ลอยมาไม้ได้
อร่อยน้องกินเลยนะ กินไปเลยนะ อร่อยสุดละ
ไม่โอเคโอเคทางดีแล้วถ้าก่อนทางไม่ดี
ก่อนจะเข้าสวนถามวราพรไหมคือวราพรเนี่ยเขาไม่ขับเขาไปกับไอ้จินนา จินนาเนี่ยไปกับหลานเขาคนหนึ่งก็เขาก็มีแค่สาม
พอดีลินอ่ะ พอดีรอบนี้ลินมาแค่3 วันลินต้องกลับวันอาทิตย์เพราะว่าวันจันทร์ลินต้องไปถ่ายทีวีไออาเซียนละว่า
สวัสดีค่ะอุ้ยเมื่อกี้ขอโทษทีไม่ถูกมัวแต่คุยสองเสียงมันดังที่ไหนร้านไหนอ่ะ
มีแต่คนไปอยู่อเมริกาเนาะนี่เนาะ
ไปมั้งมะ
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปเหรอ
พูดภาษาอังกฤษ
มาเที่ยวบ้านพี่สาว
เป็นโควิดไม่ได้มาแต่แรกนัดนี้แหละเขามาพร้อมกัน
อ๋อ
ไม่ใช่ดูแลหมายถึงว่าคนตัดหญ้านะ คนดูแลเนี่ย ตัดหญ้า
เป็นตัดหญ้าบ้านเขาอยู่ไหนบ้านที่ลพบุรีหรือบ้านที่นี่ที่เขายกที่นี่แต่เอ็มก็ต้องมาบ่อยๆดิเขาต้องรับพี่หนามาด้วย เขาต้องรับพี่หนา
คือใครครับ
คุณสมชาย
เราคือใครครับ
เราคุณตู้สมชายอะพี่ อันนี้จำไม่ได้
สามี
อ๋อไม่เคย
นั่งเลยนั่งเลย ตัวดีหน่อย
ไม่อยู่ในหน่อย
หรอกเองอ่ะ
บอกว่าไปฉีดโบท็อกมา
อันนี้สุนีนะฮะ โอ้โห จำไม่ได้เลยเนี่ย
แกมาไม่ทันนะ
ไม่ทันพี่หนา
พี่หนามาพี่หนามาเอาพี่หนามา
เอาแล้วพี่หนาอะไรที่จับ
กลับบริกลับกลับแล้วเหรอ
กลับแล้วค่ะมีออเดอร์200 กล่องต้องรีบไปทำงาน
ว้าว ปังปังๆค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อืม
ที่โรงแรม
แม็กจะลืมไปซื้อถั่วแปดนะ
ไม่เป็นไรแต่ทางแต่ไม่ทาง
ทำแลบอยู่ไหนอะ
ไปรถคันเดียวกับจินตนาปะ
จินตนาเขาไปกันเอง
พ่อทำแลบอยู่ไหนอะ
เอ๊ะแล้วเราลืมอะไรเปล่า
ไม่ตัวเองกระเป๋าอะไรของถึง8 โมง
ไม่ถ้าไปสายอะท่องเที่ยวมันจะเยอะนักท่องเที่ยวมันเยอะเข้าตลาดมัน
พรุ่งนี้วันเสาร์
ก็วันเสาร์อะนักท่องเที่ยวมันถึงจะเยอะ
ก็ทำไมไม่ไปวันอื่นเราก็ว่างงานกันจะตาย
เพื่อนอีกคนไม่ว่าง
ไม่ถ้าคนน้อยไม่สนุกไงถ้ามันคนเยอะ
พ่อเขาติดเตียงเขาต้องเฝ้าพ่อ
คนที่ไหน
ตอนเด็กวิสุทธ์รุ่นพี่วิสุทธ์แก
ไป
รุ่นพี่เยอะๆเลย
เต้นเช้า
เพราะว่ามันไอ้นั่น
ไปไปเดี๋ยวป้าจะไปส่งอีก
ๆเดี๋ยวไปส่งลูกไก่ให้ เดี๋ยวเขาไปกับคุณพ่อค่ะ รอโอเว่นด้วยจ้ะ โอเว่นยังไม่ออกมาเลยจ้ะ ลูกชายคุณนะ
นี่เป็นของเกษียณแล้ว เพราะว่าทีมนี้เขานัดเจอตลอด
พี่มาตลอดนะ อย่าไปชมคอนเสิร์ต
ว่างแล้วเนี่ยเกษียณแล้ว
ต้องไปอย่างนี้พี่เขาจำได้ไหมคะตอนเมื่อก่อนนู้นน่ะไก่มากับกอย แล้วก็พี่เขยกอยมั้งนานมากแล้วอ่ะแล้วเราไปพักที่แบบเหมือนห้องพักตรงไหน
คอสทู
ไม่ใช่คอส
ไม่ใช่คอสทูคอสทูที่หลัง
ตั้งแต่ตัวเองยังหนุ่มๆกอยมาด้วย
เออเออ
เป็น10 ปีแล้วเป็น20 ปีแล้วอ่ะก่อนเราแต่งงาน
นานมาก
ก่อนกินเยอะแต่ไม่กินน้อย
แล้วพี่นกเป็นคนแบบเลี้ยงลูกอยู่ตอนนั้น ลูกยังเด็กยังเด็กมากนานนานนานแล้วค่ะ
ก็ตอนช่วง เพิ่งได้เป็นผอเมื่อปี
ค่ะ
57 ก็เริ่มไปต่างประเทศทุกปี มาเริ่มหยุดก็ตอนช่วงโควิด 62
62นี่
เนี่ยกลับกันแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
มาเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่รวม ถ่ายให้หน้าหน่อยถ่ายรวมถ่ายรวมเมื่อปีเมื่อไอ้กอยมาก็ถ่าย